สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาชม ฝายน้ำล้นนะคะ พี่น้องน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว ฝั่งนี้ยังไม่มีน้ำนะน้ำยังแห้ง ปลาไหนดูปลาดู เขาหว่านแหเขาได้ปลา น้ำมาหว่านแหได้ปลาค่ะ ปลารวมปลารวม น้ำแห้ง ชมน้ำล้นฝายน้ำล้นน้ำตกฝายน้ำล้นนะคะ น้ำมาแล้วน้ำเต็มห้วยแล้ว ปกติน้ำจะแห้งขอดอย่างนี้นะพี่น้องเห็นโขดดินเห็นดินอย่างเงี้ย ทีนี้น้ำมาแล้วอีกหน่อยก็จะเต็มแล้ว ชมน้ำตก <laughs> น้ำตกฝายน้ำล้นค่ะ นี่คือน้ำตกฝายน้ำล้นของบ้านเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ ทักทายกันยามเช้าๆนะคะ พี่น้อง7 โมงเช้าค่ะ ดูอากาศ ฟ้าไม่เปิดเลยนะคะ สวยงามค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ พามาชมน้ำตกค่ะ น้ำตกฝายน้ำล้น น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ